ทีนี้กำลังสองสมบูรณ์สมบัติเรามี 2x ยกกำลังสอง ลบ 8x ลบ 5 เท่ากับ 0 เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือจะทำไงบังคับให้สู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ รากฐานที่มา คือจะล้อกับตรงนี้คือจะบังคับเข้าสู่ตรงนี้ a กำลังสอง เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก 2ab บวก b ยกกำลังสองหรือจะล้อกับ a ลบ b กำลังสองซึ่งจะได้เท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองขณะนี้ต้องเล่นโครงสร้าง2จะทำไงบังคับเข้าสู่โครงสร้าง2นี่คือเป้าหมาย แต่จะเล่นในตรงนี้สัมประสิทธิ์หน้าต้องเป็นเท่าไหร่1แต่นี้เป็น1ไหม มันไม่เป็นดึงตัวประกอบรวม เนี่ยคือการบังคับเล่นกันแค่นี้2ออกมานี้เหลือเท่าไหร่ x ยกกำลังสองลบ 4x อันนี้มาไว้อีกข้างหนึ่งซะก็เป็น5โดยใช้สมบัติการบวก พอมาถึงตรงนี้เห็นแล้วตรงนี้จะล้อกับตรงนี้ อันนี้กำลังไล่เหตุผลที่มาให้ฟัง พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเทียบแล้ว a คือ x กำลังสองมีลบมีถ้าจะเล่นรูปแบบต้องมี 2ab มาเช็คตรงนี้เฉพาะตรงนี้ เพื่อจะบังคับ a กำลังสองลบ 2 a เราขนาดนี้คืออะไร x แสดงว่า b ตรงนี้เป็นได้อย่างเดียวคืออะไร2คูณกับอะไรได้แค่นี้ย้อนกลับข้างบนก็ต้องเป็น2แสดงว่า b เรารู้แล้ว2ต้องบวกเข้าไปเท่าไหร่2ยกกำลัง2เฉพาะตรงนี้เราบังคับได้ตรงนี้ แต่ถามว่าถ้าลองย้อนเช็คกลับอีกทีหนึ่ง มันเท่าเดิมไหม ลองดูที่มันเกินมาเท่าไหร่ ถ้านี้แจกแจงเข้าไป ใน 2x นี้แจกแจงเข้าไป ลบ8มี อันนี้แจกแจงเข้าไปปั๊บกลายเป็นเท่าไหร่2คูณกับ2ยกกำลัง2 5ลบ5ตรงนี้มันมา5ตรงนี้ล่ะ แสดงว่าขนาดนี้มันเกินมาแค่นี้ ใช่ไหมมันเกินมาอยู่แค่นี้ ก็ต้องบวกเข้าไปข้างนี้เท่ากันก็ต้องบวกเข้าไปเท่าไหร่2คูณ2ยกกำลัง2สมการเท่าเดิมหมด ค่าไม่เปลี่ยนแปลง แต่พอมาถึงตรงนี้ที่เราทำเพื่ออะไร ที่เราทำก็คือบอกว่าเป้าหมายเราจะทำอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเฉพาะ จุดนี้มันได้แล้วคือ x ลบเป็นไงล่ะนี่ a ลบ b ก็กลายเป็น x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่2เท่ากับ 5บวก2คูณ2ยกกำลัง2ซึ่งเข้าข่ายประเด็นอะไรเลยตรงนี้พอมาจบตรงนี้ปั๊บ จากข้อสรุปที่ผ่านมาคืออะไรถ้าเรามี a bx บวก c ยกกำลังสองเท่ากับ d เมื่อไหร่ปั๊บ เราพิสูจน์มาผ่านมาเมื่อกี้จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ ลบ
ลบ A
ac
บวกลบ
บวกลบรากที่2ของ ad หารด้วย
A B
ab ทันที ใช่ไหม เนี่ยประเด็นทั้งหมดจบอยู่แค่นี้แต่ทีนี้ถามว่า ถ้าถึงตรงนี้จะมาถึงตรงนี้ได้ยังไง ถ้าเราสามารถรวบตรงนี้ได้ก็จบ เพราะนั้นวิธีการรวบดูเหตุผลนี้ให้ดี <coughs> การรวบอย่าง 2x ยกกำลัง2ลบ 8x ลบ5เท่ากับ0นี่เราจะรวบมาถึงตรงนี้ ขั้นตอนที่1ก็คืออะไร เห็นกำลังสองสมบูรณ์ต้องทันทีเลยตรงนี้ เห็นปั๊บดึงออกมา2 2เท่าทันทีคูณ2ทันที เป็นเท่าไหร่4แล้วถึงค่อยเอามาหาร ถึงค่อยมาหารก็คือตรงนี้เหตุผลตรงนี้ เป็นอะไรละ4 4หารลบ8ได้ลบ2ยกกำลัง2ขั้นนี้ต้องได้ทันที นี่คือการรวบ พอได้ตรงนี้ปั๊บมาพิจารณานี้ดิ เอาตัวนี้ยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่คูณ มันก็คือตรงนี้นั่นเอง2 2 4 4 2 8นี่มานี่ก็เป็นบวก5 8บวก5เป็น13จบเลยเพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่นี่4บวกลบ รูท26ส่วน b นี่ก็คือ1ใช่ป่ะ มันก็คือหารด้วย2จบเสร็จสิ้น นี่คือ การเล่นกำลังสอง สามารถเล่นได้ทั้งหมดสำหรับโครงสร้าง 3x กำลังสองลบ 12x บวก4เท่ากับ0ปั๊บสิ่งแรกที่สุด เห็นกำลังสองปั๊บต้องเร็วเท่าไหร่3เป็น เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่2เท่า6คูณ2เสมอไง2เท่า เพราะเราจะย้อนกลับเหตุผลเมื่อกี้เอาข้อสรุป ดึงมาที่ปั๊บ3 3เท่าไหร่6ถึงเอามาหาร ลบ12หาร6ลบ2ยกกำลัง2ทันที2 2 4 4 3 12 12บวก4มาครั้งนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลบ4 12ลบ4 8เขียนวาง จบ x เดียวเท่ากับเท่าไหร่6นี่เอาโครงสร้างนี้มาเล่น6ลบมันนี้เป็นบวก6บวกลบ รูท24ส่วน3ถอดได้ก็ถอดตรงนี้ ถอดได้ก็ถอด เนี่ยคือเขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์โครงสร้างกำลังสองสมบูรณ์เล่นได้ทุกกรณี ลองดูตรงนี้ x กำลังสองบวก 6x ลบ 3y บวก 2เท่ากับ0เขาก็จะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น เขาจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นเลยเขามองแค่โครงสร้างกำลังสอง อันไหนมีกำลังสอง นี่ชุด x กำลังสอง เห็นตรงนี้ต้องจบละ อันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับ x เขามองเป็นแค่ตัวตัวหนึ่ง เขามองเป็นแค่ตัวตัวหนึ่งแค่นั้นเอง เนี่ยอย่าลืมการกระทำคือผลลัพธ์ เขามองนี่แค่ตัวตัวหนึ่ง เพราะนั้นเห็นตรงนี้ มันจะจบแล้ว x บวก3ยกกำลังสอง ไม่สนละ ไล่ไป3 3 9นี่มาก็เป็นเท่าไหร่ 3y ลบ2บวกกับอีกเท่าไหร่9เป็น บวก 7เห็นตรงนี้เข้าประเด็น เทียบตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย แสดงว่านี่คืออะไร d ตัวตัวหนึ่งเพราะเห็นนี่จบแล้ว x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ลบ3บวกลบรากที่2ของ 3y บวก7นี่ไม่มีก็คือ1ก็ส่วน1เนี่ยได้คำตอบ เนี่ยเขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ เนี่ยเอาโครงสร้างตรงนี้ไปเล่นมันจะออกมาแค่นี้